สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยครับ เมื่อนี้เข้ามาในดอนปู่ตาครับ FC ผมมาขอโชคลาภให้กับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ ก็เลยมาเห็นในดอนปู่ตานี่มี สิแม่นแม่ธรณีบิดมวยผมบ่ครับ FC ครับผม ล้มนอนลงไปนะครับเนาะ มันผู้ใดขึ้นมาเฮ็ดเพิ่นนอนจังซี่น้อนะครับ FC ครับ อ้าว พิจารณาเบิ่งเอาครับ ก่อนที่เข้าไปหาโชคหาลาภในดอนปู่ตานี่ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่าน คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยนะครับ อากาศเย็นๆ ก็เลยเข้ามาในป่าลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ตามหาแนวทางมาฝากต้อน FC ทุกท่านทุกคนครับ เห็นเพิ่นนอนอยู่กะคือสิเอาลุกบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าดินถมลงไปตั้งหลายแล้ว ตั้งเคิ่งแล้วเนาะครับเนาะ ก็คือสิปล่อยเฮามีโอกาสสิพา FC มายกเพิ่นขึ้นนั่งเด้อครับเด้อ FC ครับ หากมีโชคลาภในดอนปู่ตาแห่งนี้ครับ FC ครับ บรรยากาศต้นไม้ใหญ่หลายครับ FC ครับ ดอนปู่ตาหลังวัดครับ FC ครับ เป็นดอนปู่ตาหลังวัดนะครับ ที่ว่าเอาดอนปู่ตาใส่ในใส่นะครับ มีถาดมีหยังก็อยู่หลังวัดนี่แหละครับ FC ครับผม หลังวัดอีกแห่งหนึ่งนะครับเนาะ พุ้นนะ ต้นไม้ใหญ่ๆก็หลายครับ FC ครับผม มีฮอดต้นอันตะเคียนพุ้นเด้ครับ อยู่ในป่านี่ครับ FC ครับผม แต่ว่าก็สิบ่ได้ไปหาดอก บ่ได้ไปขุดไปนั่นดอกครับ FC ครับผม เฮาเบิ่งเอานี่ละ เกิดมีโชคลาภเนาะครับ ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาแต่ละคนบ่คือกันนะครับ เฮาสายตาเฮาไปเห็นเลขตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะครับเนาะ เห็นเลขอยู่ไสก็เอาตัวนั้นแหละครับ FC ครับ อันนี้คือจุดแรก แล้วสิพาเอฟซีย่างเบิ่งเรื่อยๆครับ ว่ามีอยู่ไสแน่ อยู่หม่องใดแน่นะครับเนาะ เพื่อไปเห็นตัวเลขครับ คันเห็นก็เอาเลยนะครับ ตัวใดตัวนั้นล่ะ ตัวเดียวเอาตัวเดียวเท่านั้นเนาะ บ่ต้องเอาหลายตัวดอกเลขครับ เอฟซีผม ค่าบุญวาสนาเฮามีครับ เอฟซีผม ไป ต้นไม้ใหญ่หลายครับ คันคนบอกบ่แม่นก็สิหาขอนำผีนำต้นไม้นะครับเนาะ เอฟซีครับผม ขอเอานำรุกขเทวดาแม่ธรณี เอ้า มานี่เพิ่นมาเห็นอิหยังล้มอยู่นี่อีกครับ เอฟซีผม เห็นแต่ขาชี้เกเรอยู่นี่ อ้าว คือสิแม่นปู่เวสบ่ครับ เอฟซีครับผมนี่ โอ้ เพิ่นคือมาล้มอยู่จังซี่แหละ แม่นผู้ใดเอาเพิ่นมาไว้นี่ครับ เอฟซี คือแม่นอันแถวๆนี้อาจสิมีเพิ่นมาอันนั้นไว้เนาะ โอ้ มีฮอดอิหยังเหลืองๆครับ เอฟซีผม โอ้ เมื่อกี้บ่ได้เห็นนะครับ อยู่ข้างแม่ธรณีนี่นะครับ เอฟซีผม อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ แต่ว่ามันอยู่ทางในพอไหว มันก็ทางพุ้นมันบังป่าอยู่ ก็เลยบ่เห็น ย่างอ้อมมานี่ทางนี้ก็ได้มา เห็นอัน เป็นปู่เวสเหรอครับนี่ เอฟซีครับผม โอ้ เอา หากว่าบุญเฮามีวาสนามี เพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะครับเนาะ เอฟซีกับพ่อไหวก็สิพามาเอาเพิ่นขึ้นครับ เอฟซีผม ตั้งเพิ่นขึ้น ให้เพิ่นยืนให้เพิ่นหยัง แม่ธรณีก็ได้นะครับ อยู่โพนเลยครับ เอฟซี กับผมนี่เป็นโพน เป็นโพนเป็นหยังอยู่หลังวัดครับ เอฟซีครับ คือมันเพิ่นเอามาถิ่มบ่ คือจั่งใดก็บ่ฮู้ คือมันแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดไว้บ่ มันล้ม บ่มีคนดูแล บ่มีคนปฏิบัติปัฏฐากเพิ่นเนาะครับเนาะ เอฟซีครับผม ต้นไม้แต่ละต้นบ่น้อยๆนี่ครับ ต้นใหญ่ โอ้ละ กล้วยตานีก็มีครับ เนี่ยมันอยู่หลังวัดเนาะครับเนาะ คนก็สิบ่ค่อยย่างเข้ามาปานใดดอก โอ้ แม่ตานีบ่ให้โชคให้ลาภบ่เนาะ แม่ตานีเนาะ โอ้ หาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เอฟซีครับ มีหม่องใดเป็นตา อันเนี้ยเฮากะไปส่องเอาเนาะครับ เอฟซีครับผม ส่องหาโชคหาลาภเอา เข้าไปเลิกแหน่น้อยก็ย้านแล้วครับ เอฟซีครับ ไป ย่างเข้าไปเบิ่งดูนะครับเนาะ ย่างเข้าไปเบิ่ง ต้นไม้พุ้นนะครับ เอฟซีครับผม มีต้นไม้ใหญ่ๆ เห็นว่าร่มเย็นแล้วครับ อากาศหนาวนี่เข้ามาอยู่นี่หนาวพุ้นแล้ว เอ้า เอฟซีครับผม มาเห็นพญานาคอีกแล้วครับ อยู่เหง้าไม้อีกแล้ว พญานาคครับ เอฟซีครับผม โอ้ แสดงว่ามีคนเอามาไว้แท้ๆ ครับนี่เนาะ เพิ่นเอามาไว้มาหยัง โอ้ พญานาคนะครับเด้อ เอฟซีครับ เอา เฮาสิส่องพญานาคกันเนาะครับเนาะ ค่ะ มีโชคมีลาภ ส่วนหลายโชคลาภที่เกิดจากปู่พญานาคเพิ่นเด้ครับ เอฟซีครับ โอ้ พญานาคสีเขียวงามขนาดครับ เอฟซีครับ โอ้ ปู่เอ้ย ให้โชคให้ลาภหน่อยเด้อปู่เด้อ โอ้ ยุงกัดครับ เอฟซีครับผม ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อปู่เอ้ย ขอสามตัวสองตัวเด้อปู่ เอา รุกขเทวดาแม่ธรณีภูมิเจ้าที่เจ้าทางเด้อ ให้ลูกหลานได้เห็นเด้อ โชคลาภจงบังเกิดกับลูกกับหลานนะ เอ้า เอฟซีเห็นบ่ครับ เอฟซีครับผม เห็นแล้ว เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นบ่ครับ ผู้ใดเห็นคือกันบ่ครับ เอฟซีครับผม เห็นคือกันบ่ อยู่ข้างหอนพญานาคไหมครับ เอฟซีครับผม มันเลขหยังหั่นน่ะ เลขหยัง เลขหยัง เอฟซีเห็นบ่ เอฟซีเห็นบ่